มีคนเคยถามอาจารย์นะ เขาถามว่า พระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่า นะ พระพุทธเจ้ามีจริงไหมครับ ความหมายของเขาก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นมนุษย์หรือเปล่านั่นแหละ หรือว่าเป็นเทพเจ้าเป็นเทวดาเป็นพระเจ้า ที่เหนือมนุษย์ไป คนถามก็เป็นชาวพุทธแต่บางครั้งก็อาจจะไม่รู้ ถ้าตอบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละ มีครอบครัวมีตระกูลมีปู่ย่าตายายเหมือนกัน แต่ว่าเป็นมนุษย์ที่ เป็นเลิศที่สุดในหมู่มนุษย์ คือตรัสรู้ธรรมพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดเป็นพระพุทธเจ้าแต่ก็ มีกายเป็นมนุษย์ปกตินี่แหละ ถ้าย้อนกลับไปในครั้งพุทธกาลเนี่ย ต้นตระกูลของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็คือพระเจ้าโอกากราช เมื่อก่อนก็ไม่ได้อยู่ที่ อินเดียนะ อพยพมาจาก ทางทิศตะวันตกแถวประเทศอิหร่านในปัจจุบันเนี่ยพวกเปอร์เซีย เรียกตัวเองว่าเป็นชาวอารยัน อารยันเนี่ยหมายถึง คนที่มี ความรู้ รบเก่งมีอารยธรรมสูงส่งก็เรียกตัวเองว่าอารยัน ลักษณะก็เหมือนฝรั่งคนผิวขาว บางทีเราใช้คำว่าแขกขาวเพราะว่า เขามาอยู่ใน อินเดีย ก็เรียกว่าคนอินเดียเราก็เรียกว่าแขกแต่หน้าเหมือนฝรั่งก็เรียกแขกขาว เป็นชาวอารยัน มาตั้งรกรากที่ประเทศอินเดียตอนบนปัจจุบันคือประเทศเนปาล อยู่ทางตอนเหนือแถวเทือกเขาหิมาลัย อยู่อยู่เชิงเขาหิมาลัย ภูเขาหิมาลัยเนี่ยมันจะว่าจะเรียกว่าภูเขาเขาไม่ได้เป็นเทือกเขาคือมียอดหลายยอด ที่เขาไปปีนเขากันนะยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยก็คือหนึ่งในยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกก็อยู่ในเทือกเขาหิมาลัย หิมาลัยเนี่ยถ้าเป็นภาษาเก่าเขาใช้คำว่าหิมพานต์ มันสูงข้างบนเป็นน้ำแข็งทั้งปีเนี่ยเขาก็มีความเห็นว่า เชื่อมต่อกับสวรรค์ คนโบราณเขาว่าเชื่อมต่อกับสวรรค์ก็เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าโอการาชเนี่ยพอ อพยพ ย้ายถิ่นมาก็มาตั้งเมืองที่ เชิงเขาหิมาลัยเนี่ย ทำเลตรงนั้นนะมีต้นสัก ต้นสักเราเนี่ยมีต้นสักเยอะเป็นดงไม้สัก ก็เลยตั้งชื่อว่าแคว้นสักกะ สักกะ สักกะซึ่งแปลว่าต้นสักเลยนะ แล้วก็เรียกตระกูลของตัวเองว่าสักกยะสักกยะก็มาจากสัก แต่คำว่าสักกยะนี่มันมีความหมาย ในทางที่ดีด้วยคือแปลว่าเข้มแข็งผู้เข้มแข็ง หรือว่าแปลว่าพระอินทร์ก็ได้ สักยะเนี่ยคือตระกูลของพระพุทธเจ้า ก็อาจจะหมายถึงเป็นตระกูลของพระอินทร์ผู้มีความกล้าหาญเข้มแข็ง พระเจ้าโอกาละก็จนมีสืบลูกหลานมาเนี่ยจนถึงพระเจ้าสุโธทนะซึ่งเป็นพระบิดาของพระพุทธเจ้า ก่อนเป็นพระพุทธเจ้าก็คือเจ้าชายสิทธัตถะ ศากยวงศ์ศากยะตระกูลเนี่ยอันนี้คือที่มาที่ไปของตระกูลของพระพุทธเจ้า เป็นชาวอารยันผิวขาว จนสืบเชื้อสายมาทุกวันนี้นะ สืบเชื้อสายมาจนทุกวันนี้มีหลักฐานบันทึกไว้ชัดเจน พวกศากยะเนี่ย อาจารย์เคยเล่าเรื่องที่วิทูตภะเนี่ย วิทูตภะซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยมีความแค้นแล้วก็ไปฆ่า พวกศากยะไปเยอะเลย หลังจากนั้นเนี่ยศากยะก็ เรียกว่าอ่อนแอลงแล้วก็กระจายกันอยู่ในประเทศเนปาล สืบเชื้อสายมาจนทุกวันนี้ ที่มาทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีพระที่เมืองไทยรูปหนึ่ง ชื่อพระอนินมานอนินมานศากยะใช้นามสกุลศากยะเลย ปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นพระราชาคณะชั้นสูงนะชื่อว่าพระพรหม ศากยวงศ์วิสุทธิ์เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบวร นี่เป็นเชื้อสายศากยะในฝ่ายพระอานนท์ พระอานนท์เนี่ยก็เป็น เรียกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้าเป็นพระญาติกับพระพุทธเจ้า ในครั้งพุทธกาลพระอานนท์ก็ทำหน้าที่เป็นพระอุปถากเป็นพระเลขาดูแลพระพุทธเจ้า เป็นญาติพระพุทธเจ้า พระอนิมมานที่ว่าปัจจุบันมีชีวิตอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็เป็นเชื้อสายฝั่งพระอานนท์ ถามว่ามีหลักฐานอะไรนะ ท่านก็เล่าไว้นะท่านอนิมมานท่านก็เล่าไว้ว่ามีตำรา เรียกว่าเป็นตำราของพราหมณ์ชั้นหลังที่บันทึกด้วยภาษาสันสกฤตพูดถึงเหตุการณ์ในครั้งพุทธกาล ว่ามีญาติของ พระอานนท์เนี่ยทำการค้าขายเป็นพ่อค้าอยู่ที่เมืองกาฐมาณฑุ กาฐมาณฑุนี่เป็นเมือง เมืองหลวงของเนปาลในปัจจุบันนี่แหละ ทำการค้าอยู่ที่นั่น ครั้งหนึ่งมีพ่อค้าเดินทางมาจากแคว้นมคธมาทำการค้า แคว้นมคธก็เป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้า ญาติพระอานนท์เนี่ยก็เลยถามว่า ถามพ่อค้าที่เดินทางมาจากมคธว่า เคยเจอพระอานนท์บ้างไหม เราเป็นญาติของพระอานนท์ พ่อค้าก็ตอบว่าเคยเจอสิทำไมจะไม่เคยเจอพระอานนท์เนี่ยเราเห็นว่าท่านนั่งข้างๆพุทธเจ้าประจำนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นฝากไปบอกด้วยว่า ท่านมีญาติอยู่ที่เมืองกาฐมาณฑุนะ ถ้าเจอ ฝากไปบอกด้วย กลับไปเจออานนท์นะกลับไปเจอพระอานนท์เขาก็บอกว่ามีญาติอยู่ที่เมือง พระอานนท์พอทราบข่าวว่ามีญาติอยู่ก็เดินทางไปเยี่ยมญาติเดินด้วยเท้าเปล่า กลับไปนี่เท้าแตกในใน ในคัมภีร์เขาเขียนว่ากลับไปในเท้าแตกคือเมื่อก่อนเนี่ยพระก็ แรกๆนะพระเจ้าไม่ได้ เรื่องรองเท้าไม่ใส่ พอกลับไปเท้าแตก แล้วก็ไปบอกพระเจ้าว่ามีญาติอยู่ที่เนปาล เท้าแตกด้วยพระเจ้าก็บอกว่าเออถ้าไปเดินทางไกลอย่างนี้ใส่รองเท้าก็ได้แล้วก็ตอนหลังพระเจ้าก็อนุญาตให้พระใส่รองเท้า อันนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า พระอนินมานเนี่ย เป็นญาติฝั่งพระอานนท์ มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ท่านก็ยังเล่าอีกว่าในตระกูลก็พูดกันถึงเรื่องพวกนี้แหละ สืบเชื้อสายกันได้ศากยะตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนปัจจุบันเนี่ยมีการจดบันทึก เรื่องการเป็นญาติกัน ศากยะจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ จะไม่แต่งงานข้ามตระกูล พี่น้องนี่จะแต่งงานกันเองซึ่งเป็นเรื่องปกติของศากยะและราชวงศ์หลายราชวงศ์ในอินเดีย เขากลัวว่า เชื้อสายจะเปื้อน เปื้อน เปื้อนเลือดของ เปื้อนเลือดในตัวของตระกูลอื่นน่ะเดี๋ยวจะไม่บริสุทธิ์ศากยะจะไม่บริสุทธิ์ ของท่านเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่ท่านก็อยู่ที่ประเทศเนปาล พ่อท่านเป็นช่างทองแม่เป็นแม่บ้านแล้วก็ทำการค้าการขายนะ ท่านเล่าว่าพวกศากยะเนี่ย ก็จะมีธรรมเนียมว่า ต้องไปวัด จะมีวัดประจำตระกูลศากยะอยู่ ก็จะมีการทำกิจกรรมทางศาสนาเนี่ยเป็นประจำทั้งปี สำหรับเด็กชายที่เกิดในตระกูลศากยะเนี่ยต้องบวชเป็นเณร แล้วก็บิณฑบาต ถ้าใครไม่บวช ถือว่าไม่ใช่ศากยะเต็มร้อย ไม่สมบูรณ์ ก็จะบวชทุกคนถ้าเป็นเด็กผู้ชายอนินมานี่ท่านก็บวชเป็นเณรก่อนเหมือนกัน ครั้งหนึ่งสมเด็จญาณสังวร เป็นพระสังฆราชองค์ก่อน ท่านเสด็จไปประเทศเนปาล แล้วก็ไปทำโครงการร่วมกับคณะสงฆ์ของเนปาล โครงการแลกเปลี่ยนสามเณร คือเอาสามเณรไทยไปเรียนที่เนปาลเอาสามเณรเนปาลมาเรียนที่เมืองไทย ในคณะรุ่นแรกก็คือท่านอนินมานนี่แหละเป็นสามเณรมาเรียนที่เมืองไทย มาเรียนแล้วก็จน บวชเป็นพระ ท่านเป็นสัญชาติไทยเมื่อปี ห้าแปด สองห้าห้าแปดที่ผ่านมา ก็ได้เป็นพระราชคณะชั้นสูงชั้นพรหมนี่รองสมเด็จ ชื่อ พระศากยวงศ์ พระพรหมศากยวงศ์วิสุทธิ์ ไปหาดูใน อินเทอร์เน็ตใน Google ก็ได้ ลักษณะท่านจะสูงใหญ่สูงสง่าดูแล้วสูงใหญ่กว่าคนไทยนะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยก็เป็นฝรั่งจมูกโด่งหน้าตาเป็นอินเดียจมูกโด่งนะ ถ้าเราเอาลักษณะของท่านเป็นเขานึกถึงลักษณะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็พอจะเข้าได้อยู่นะเพราะว่าตัวสูงใหญ่สง่า จมูกโด่ง แล้วก็เป็นเชื้อสายโดยตรงของพระพุทธเจ้า เป็นศากยะนี่แหละ ปัญญาดีด้วยท่านเรียนหนังสือเก่ง เรียนจนจบด็อกเตอร์ที่ประเทศอังกฤษจบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เป็นอาจารย์พิเศษสอนมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ระดับโลกเลย อันนี้คือ หลักฐาน ว่าพระพุทธเจ้ามีจริง นะมีจริงแล้วก็มีการจดบันทึกเป็นเรื่องราวจริงไม่ใช่เลื่อนลอย ธรรมะของพระองค์ที่สอนแล้วเรานำมาปฏิบัติก็เป็นเรื่องจริงมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเต็มที่เลย ศาสนาพุทธเนี่ยมีการจดบันทึกเรื่องราวไว้ชัดเจนมีที่มาที่ไป ไม่ใช่เรื่องที่คิดเองเออเองเขียนกันทีหลัง ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ